สวัสดีครับผมต้อง Hamer นะครับผมวันนี้จะมาพาชม Isuzu D-Max นะครับว่าติดอะไรกันบ้างของ Hamer เรานะครับ Isuzu คันนี้นะครับจะติดกันชนของเราหน้า King Series Bull Bar นะครับผมก็จะมีไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟ three in one นะครับโดยที่จะมีไฟเลี้ยวติดไฟ Daytime Running Light นะครับผมที่ติดในเวลากลางวันด้วยครับ กันชนของเรานะครับผมได้ออกแบบมาให้เข้ากับดีไซน์ตัวรถโดยคอนเซปต์ของตัวรถ D-Max คันเนี้ย พลานุภาพพลิกโลกครับผมแล้วดีไซน์ของเราก็ต้องยอมแพ้ไม่ได้จะออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและดูดีไซน์ทันสมัยมีตะแกรงรังผึ้งนะครับผมที่ออกแบบมาให้ดูเข้ากับตัวรถกันชนของเรามาพร้อมห่วงโอเมก้าด้วยครับ จะมีสามารถอัปเกรดเป็น Ultimate Shackle ได้ด้วยรองรับระบบเซ็นเซอร์จากโรงงานทุกเซ็นเซอร์ครับผมครบถ้วนโดยที่ไม่ตัดขาดอะไรเลย D-Max คันนี้นะครับยังติดกันแข้งของเราด้วยจะมีทั้งหมดอยู่สามชิ้นด้วยกันครับผมก็คือมีกันเครื่อง กันเกียร์แล้วก็กันมอเตอร์ครับ และด้วยกันชน Nova Series ของเราตัวนี้ผมได้รองรับเซ็นเซอร์ Blind Spot ของเจ้าตัว D-Max ตัวนี้ด้วยครับโดยที่ได้รองรับเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงด้านนี้และจุดนี้ครับผม ยังมีไฟส่องป้ายทะเบียน ที่สว่างในยามค่ำคืนด้วยครับเจ้ากันชนตัวเดิมของ D-Max สองพันยี่สิบ นี้นะครับผมได้ถูกออกแบบมาให้เข้ารูปเข้าทรงมาก ทำให้ยากต่อการดีไซน์และการออกแบบกันชนเหล็กมากครับผมแต่ว่ายังไงก็ไม่ยากเกินความสามารถของ Hamer เราแน่นอนครับ และที่สำคัญเลยนะครับผมจะมีไฟถอย ถึงสองจุดด้วยกันที่ส่องสว่างในเวลากลางคืนเพราะว่า ถ้าเป็นการชนทั่วไปคุณจะมองไม่เห็นเด็ดขาดเลยครับว่าคุณจะถอยมาเจออะไรบ้าง และยังรองรับระบบ ปลั๊กพ่วงเรือและ High Lift Jack ด้วยครับ และรถคันนี้นะครับผมยังติด roll bar รุ่นไทเทเนียมนะครับผม roll bar รุ่นนี้นะครับผมจะตอบโจทย์และตอบสนองทุกการใช้งานของคุณลูกค้าด้วยครับ โดย roll bar รุ่นนี้ของเราจะมีฟังก์ชันพิเศษคือไฟเบรกและไฟถอยอยู่ภายในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ และยังดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยเป็นตะแกรงรังผึ้งเช่นเดียวกันกับกันชนหน้าด้วยครับ และสัญลักษณ์ของเราอย่าลืมนะครับ Hamer และนี่คืออีกหนึ่งผลงานของเราผมเจ้าตัว D-Max สองพันยี่สิบ พลานุภาพพลิกโลกและเราจะมีอัปเดตอะไรใหม่ๆและข่าวสารอะไรใหม่ๆติดตามชมกันได้เลยนะครับ